ป.พ.พ.มาตรา 466 การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่ระบุจำนวน ย่อตัวบท วรรคหนึ่ง การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้ระบุจำนวนเนื้อที่ไว้ และผู้ขายส่งมอบน้อยหรือมากไปกว่าที่ได้สัญญา ผู้จะซื้อจะปัดเสียหรือจะรับเอาไว้และใช้ราคาตามส่วนก็ได้ วรรคสอง ถ้าขาดหรือล้ำจำนวนไม่เกินร้อยละ 5 แห่งเนื้อที่อันได้ระบุไว้ ผู้ซื้อจำต้องรับเอา และใช้ราคาตามส่วน ฎีกาสำคัญ สัญญาจะซื้อขายที่ดินซึ่งคู่สัญญาได้ระบุเนื้อที่ดินที่จะขายไว้ชัดเจน และยึดถือเป็นหลักในการคิดราคาที่ดินที่ซื้อขาย มิใช่เป็นการขายเหมาโดยประมาณ เมื่อจำนวนเนื้อที่ดินขาดไปจากจำนวนที่ระบุไว้ในสัญญาเกินกว่าร้อยละ 5 ของเนื้อที่ทั้งหมด ผู้ซื้อจึงชอบที่จะขอใช้ราคาลดลงตามส่วนหรือบอกปัดเสียได้ ตามมาตรา 466 วรรคแรก เมื่อผู้ซื้อได้ต่อรองขอลดราคาลงเพื่อใช้ราคาตามส่วนกับผู้ขายแล้ว แต่ผู้ขายไม่ยอมผู้ซื้อจึงมีสิทธิบอกปัดเสียได้ จำเลยส่งมอบที่ดินพิพาทให้แก่โจทก์น้อยกว่าจำนวนเนื้อที่ที่ตกลงซื้อขายกันตามสัญญาถึงเกือบครึ่ง เป็นการส่งมอบที่ดินที่ขาดตกบกพร่องถึงขนาด ซึ่งหากโจทก์ได้ทราบก่อนแล้วคงจะมิได้เข้าทำสัญญากับจำเลยอย่างแน่นอน โจทก์จึงมีสิทธิบอกปัดเสียหรือเลิกสัญญา สัญญาซื้อขายที่ดินที่คู่สัญญามีเจตนาซื้อขายที่ดินกันทั้งแปลง โดยมิได้ถือเอาจำนวนเนื้อที่ดินเป็นสาระสำคัญ คู่สัญญาจึงต้องผูกพันซื้อขายกันตามเนื้อที่ดินที่รังวัดได้ แม้ว่าเนื้อที่ที่ดินนั้นจะขาดตกบกพร่องหรือล้ำจำนวนเกินกว่าร้อยละ 5 ตามเนื้อที่ดินที่ได้กะประมาณเอาไว้ ผู้ซื้อก็จะใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาตามมาตรา 466 ไม่ได้ บทบัญญัติมาตรา 466 วรรคสอง มิใช่กฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน คู่สัญญาอาจมีการตกลงยกเว้นให้แตกต่างได้ไม่ขัดต่อกฎหมายและใช้บังคับได้ จำเลยทั้งสองทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินกับโจทก์ทั้งที่รู้แล้วว่าที่ดินอาจมีจำนวนน้อยกว่าที่ระบุในโฉนด ซึ่งเป็นข้อสาระสำคัญสำหรับผู้ที่จะเข้าทำนิติกรรมใดๆเกี่ยวกับที่ดิน แต่จำเลยทั้งสองเพิกเฉยมิได้แจ้งเรื่องจำนวนเนื้อที่ของที่ดินลดลงให้จำเลยทราบก่อนเข้าทำสัญญาจะซื้อจะขาย มิใช่เป็นการใช้สิทธิแห่งตนโดยสุจริต ตามป.พ.พ. มาตรา 5 จำเลยทั้งสองย่อมไม่อาจถือเอาประโยชน์จากสัญญาซื้อขายที่ดินในลักษณะเหมา เพื่อปฏิเสธความรับผิดชอบต่อโจทก์สำหรับจำนวนที่ดินที่ขาดหายไปซึ่งตนทราบอยู่ก่อนแล้วหาได้ไม่ กรณีต้องปรับบทกฎหมายตาม ป.พ.พ. มาตรา 466 เมื่อจำนวนที่ดินขาดเกินกว่าร้อยละ 5 โจทก์ผู้ซื้อมีสิทธิเลือกรับไว้และใช้ราคาตามส่วนได้ตามมาตรา 466 วรรคหนึ่ง ส่วนที่ดินอีกโฉนดหนึ่งขาดจำนวนไม่เกินร้อยละ 5 โจทก์ผู้ซื้อมีหน้าที่รับไว้แล้วใช้ราคาตามส่วนตามมาตรา 466 วรรคสอง และเงินค่าที่ดินที่จำเลยทั้งสองรับไว้เกินกว่าสิทธิที่พึงได้รับ เป็นทรัพย์ที่ได้มาโดยปราศจากมูลอันจะอ้างกฎหมายได้ โจทก์มีสิทธิฟ้องเรียกให้จำเลยทั้งสองคืนแก่โจทก์